มาครับวันนี้ผมก็มีปืนที่อยากลองเล่นดูว่ะ ช่วงนี้เนี่ยเราก็มาทดลองปืนใช่ปะล่ะไปเล่นปืนไหนก็มันก็พอเล่นได้ครับ ยกเว้นแต่สไนที่ผมเล่นมาเนี่ย แต่วันนี้ผมมีปืนที่น่าสนใจว่ะ ผมไปลงแรงค์มาเนี่ยก็ ไม่ค่อยได้เห็นคนใช้เลยครับ ซึ่งบอกเลยว่าถ้ามีก็น้อยมากอ่ะ นี่ มันก็อยู่ไหนวะ อ่า นี่เลยครับ ดูดิ และปืนนี้บอกเลยครับว่า ถ้าผมไปลงฝึกซ้อมมาเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เห็นครับ ส่วนมากคนจะเอาไว้ฟาร์มอ่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะลองปืนนี้เลยครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะลองลงในฝึกซ้อมดูนะ อันนี้ส่วนมากผมก็จะลองไปหมดเลยครับปืนเนี่ย แล้วก็ปืนนี้ยังไม่เคย แล้วก็จะมีปืนไรเฟิลอันนี้ครับ เป็นปืนอันนี้ อ่า เดี๋ยวเราก็ค่อยลองนะ แต่วันนี้ก็จะเอาปืนนี้ก่อนแล้วกันครับ แล้วก็ซื้อสูตรไป ห้าพันทอง ซื้อมา วะ แล้วก็ craft กันเลยครับ แล้วมาดูกันครับว่าเราจะได้สีอะไร แล้วก็กดมา แล้วก็ฟึบ นี่ไงสีฟ้า เอาว่า เดี๋ยวเราก็จะลองไปเล่นดูครับว่าปืนนี้เนี่ยมันจะเล่นได้ไหม บอกเลยว่าผมเล่นโหมดฝึกซ้อมก็เล่นเยอะอยู่นะ แต่ก็ไม่ค่อยได้เห็นครับคนใช้ปืนนี้นะ เดี๋ยวจะมาลองกัน ซึ่งมันก็กระสุนเยอะ นี่ไม่รู้ว่าจะยิงได้เปล่านะ ดูดิ เดี๋ยวลองดูครับ แล้วผลจะออกมาเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราก็ไปรับชมกัน ซึ่งผมก็ยังไม่เคยเล่นครับปืนนี้เนี่ย เราก็ต้องลองหน่อยแล้ววะ มาครับ ตอนนี้ก็เข้ามาในแมตช์เรียบร้อย และผมก็เอาปืนนี้มาละเดี๋ยวจะมาลองเล่นดู โอ้ย โอ้โหย และปืนนี่คือดีดมากครับ เมื่อกี้ที่ผมคุมเกือบไม่อยู่อ่ะ และปืนก็เบามากด้วยนะ เมื่อกี้ยิงโดนเยอะมากอ่ะ แล้วก็เรียบร้อย ตอนนี้ทีมเราก็ร่วงไปแล้วหนึ่ง ชิบหายแล้ว และปืนผมปืนอย่างนี้ด้วยน่ะ โอ้โหย แล้วอยู่ที่ผมสามคน โอ้ย อะไรวะเนี่ย เมื่อกี้ผมยิงแทบไม่เข้าเลย เลือดไม่ลดเลยครับคนเมื่อกี้น่ะ โอ้โห แต่ในนี้ก็เหลือสองคนครับ โอเค สวย มาดูกันครับว่าเพื่อนเราก็จะกู้สถานการณ์ได้ปะ โหแต่ก็ยากอ่ะ โอ้ย แล้วก็เรียบร้อย ตอนนี้เหลือคนเดียว บอกเลยว่ายากจริงอ่ะ เมื่อกี้ผมคุมไม่อยู่อ่ะ แล้วก็พอมันโดนก็โดนเบามากนะ แล้วก็หนึ่งสี่ครับ แล้วก็เรียบร้อย ที่ผมยิงไม่ได้เมื่อกี้อาจจะเป็นตาแรกก็ได้นะ ยังไม่เคยเล่นไง มา เดี๋ยวไปใหม่ มันก็ต้องยิงได้ปะ RICHMAN SHOP โลหนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดเติมเกมใหม่ Undawn ในราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าเติมเองเป็นไหนๆ สามารถเติมผ่านเว็บใช้แค่ ยู ไอ ดี พร้อมเติมเกมชั้นนำได้อีกมากมาย และพิเศษสุดกับระบบผ่อนชำระสูงสุด สิบ เดือน จะเติมหนักแค่ไหนก็สบาย เติมคุ้ม เติมไว เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถติดตามช่องทางสั่งซื้อและเพจได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ มาครับ เดี๋ยวแก้มือ นี่ มันจะยิงไม่เข้าจริงดิ เมื่อกี้ผมยิงไปโดนเยอะมากอะตอนที่ผมจะตายเนี่ย แต่ว่าเลือดคนที่ผมยิงไม่ลดเลยนะ โอ้โห ผมว่านี่จะลดแค่กรอบเมื่อกี้นะ นี่ วันนี้มันดีดมากครับ แล้วก็ คอได้ก็ดี แล้วก็ซ้ำไป โห โอ้ย แล้วก็สนหมดอีก และเรียบร้อยเพื่อนร่วง โอ้โหย ไม่ได้ว่ะ เมื่อกี้ผมยิงไปล้มว่ะ ฉีดยาแป๊บครับ เราเกือบตาย ตอนนี้ก็เหลือ ฝั่งเราก็เหลือสองนะ เพราะว่าร่วงไปแล้วหนึ่ง เพื่อนจะเอาจริงดิ ฝั่งนั้นสามเลยนะ และปืนผมอย่างนี้ด้วยแหละ มาเพื่อนบวกแล้วก็บวกครับ แล้วก็เฮ้ย เอ้านึกว่าจะร่วงแล้วมีคนฮิวให้ โอ้โห ตอนนี้สองสองครับ โอ้โห มีคนฮิวให้อ่ะ และปืนผมยิ่งเบาๆอยู่ แล้วฮิวให้อย่างนี้จะตายไหมเนี่ย โว้ย มันก็เบาไป มีดดีกว่างั้นน่ะ โอ้โห โว้ยยังไม่เข้าเลยว่ะ อย่างนี้ต้องฮิวเพื่อนครับ โอ้ย เอา ไอ้ผมจับไม่ได้สลับปืนวะ อะไรก็เรียบร้อย โอ้โห ตึงมือจริงว่ะ ผมยิงแทบไม่เข้าว่ะ เมื่อกี้คนที่โดนระเบิดสบู่ ถ้าไม่มีฮิวก็น่าจะตายนะ มาดิ รอบนี้ต้องโดนแล้วครับ ถ้าวิ่งมาที่ผมปาเลยฟึบ โอ้ย เอ้า แล้วก็เรียบร้อยครับ นี่ เมื่อกี้ผมน่าจะได้ damage จากเพื่อนด้วยนะ ก็เลยร่วงครับ ถ้าอีกคนเดียวดูทรงก็ไม่น่าจะตายอ่ะ วะ โอ้ย อันนี้เกมไวว่ะ แล้วก็เรียบร้อยชนะว่ะ นี่ ถ้าเจอแบบทีมที่ยิงได้หน่อยก็จะชิลเลย นี่ แต่ปืนผมนี่เบาจริง damage เนี่ย ผมยิงไปแค่ สองพัน เอง damage เนี่ย โอ้โห และดูฝ่ายตรงข้ามดิ มี rank Conqueror ครับสี่คนเลย แต่ก็ยังดีแหละครับที่ยิงได้หนึ่งคนเนี่ย ผมจะวิ่งไปไม่ได้ว่ะ ถึงผมวิ่งไปยังไงผมก็น่าจะยิงไม่ตายอ่ะ นี่ โอ้ย ทางนี้เข้ามา กระสุนเยอะจริงครับ แต่ว่ามันยิงไม่ตายไง โอ้โห แล้วก็เรียบร้อยดูดิ เอาเรื่องเกิน สวยครับ ตอนนี้เพื่อนช่วยผมอยู่ มา น่าจะไหว เอาหน่อยเพื่อน จังหวะนี้เพื่อนต้องแบกผมอ่ะ เพราะว่าเราทำอะไรแทบไม่ได้ แต่เราก็ support ไปครับ นี่ไงหิวไป โอ้ย มีคนโดนกับระเบิดผมนะ แล้วก็เรียบร้อยครับตาย โอเค ร่วงครับ อยู่ไหน โอเค คนเดียว โอ้โห แล้วก็ร่วงว่ะ เฮ้ย แล้วโดรนชุบว่ะ นี่เลย แล้วก็ฟันดีกว่าครับ ถึงยิงไปก็ไม่รู้ว่าจะตายเปล่านะ อย่างน้อยถ้าฟันก็ตายอยู่ ไป มา ตอนนี้เพื่อนนำว่ะ แล้วก็ตามหลังเลย นี่ ปืนนี้มันกระสุนเยอะครับ แล้วก็แบบยิงขู่ได้อยู่นะ เอาดิ เดี๋ยวผมยิงไปงั้นเลยครับ แล้วก็ไม่น่ายิงตายหรอก แล้วก็แกล้งๆยิงไป แต่ว่าแบบทำทรงเหมือนว่าเรามาเยอะ นี่ โอ้ย มาอะไรก็เรียบร้อยครับ ชนะอยู่ โอ้แต่ว่าแบบยิงเบาจริงอ่ะปืนนี้เนี่ย และมันก็ยิงยากด้วยครับ แต่พอคุมได้อยู่แต่ว่ามันโดนเหมือนกับโดนน้อยอ่ะ damage แต่ละนัดก็สี่สิบห้าสิบอะไรงี้ ผมว่าแค่นี้ดีกว่าว่ะปืนนี้เนี่ย ถึงผมเล่นไปผมว่ายังไงผมก็น่าจะแพ้อ่ะ เพราะว่าทำอะไรยากครับ นี่ แต่ว่าผมว่าต้องคอยอย่างนี้เนี่ยถึงจะเล่นได้นะ พอสเปรย์นี่คือแบบ มันก็คุมยากอยู่ นี่แล้วก็ตามนี้นะครับ อยากลองเล่นไงว่าปืนเล่นยังไงเนี่ย แต่ว่านะไม่ค่อยเห็นคนเล่นในโหมดฝึกซ้อมเนี่ย เพราะว่ามันก็ยิงยากครับ นี่ เดี๋ยวมาสเปรย์ให้ดูนะ อะไรก็ดู recoil มันครับ ดูดิ โหนี่คนครับ ดูดิ คุมยากอยู่อ่ะ โอ้โห คุมยากแล้วก็ยังเบาอีก มา เดี๋ยววันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ สำหรับปืนนี้ เวลาก็ค่อยหาลองปืนใหม่นะ เดี๋ยววันนี้ก็ไปก่อนแล้วกันครับ บ๊ายบายครับทุกคน ไปละ